สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอานาบ่าวนาสาว FC แฟนคลับ หนุ่มสาวดาวเสียงท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่าน เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับเนาะ อนันต์ออนทัวร์ พาพี่พาน้อง มาหาเบิงงัวเบิงควายนะครับเนาะหาเบิงน้ำสนาม หาเบิงน้ำบ้าน ควายแหน่งัวแหน่นะครับแกมกันไปนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้งัวอยากได้ควายกับเบิงเอานะครับเนาะ มื้อนี้ อนันต์ทัวร์กับพามาเบิงอยู่สนามหนองกุงกระต่ายครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันที่24นะครับ เป็นวันพุธที่24พุทธศักราช2563นัดนี้ก็คือเขาก้อนนัดนะครับเนาะจริงๆแล้วก็นัดวันที่25นะครับ แต่สนามนี้เพิ่นก็ ให้เขาก้อนนัดมือนึงนะครับ งัวควายกับเขา8 นาฬิกาก็เริ่มเข้านะครับ2 โมงเช้าขณะนี้ก็เวลา10 โมงเช้านะครับเนาะ นั่นทั่วก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อพาแม่ เฮาย่างเข้าไปเบิ่ง งัวในสนามนะครับเนาะว่า ราคางัวมือนี้นัดนี้ สิแห้งบ่สิแรงบ่นะครับเนาะ งัวสิเข้ามา ดีใหญ่ส่ำใดนะครับ ตัวน้อยตัวจ้อยตัวแดงตัวขาวตัวยาวนะครับส่ำใดนะครับ ก็สิพายางเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือประตูเขานะครับ ประตูเขากำลัง ทยอยกันเข้าเรื่อยๆนะครับเนาะกำลังทยอยกันเข้านะครับ นัดมื้อนี้เป็นนัดของ วันที่24นะครับ มื้อนัดก็คือวันที่25นะครับแต่มื้อนี้เขาก่อนนัดนะครับ ครับ หัวกำลังรอคิวเขาอยู่นะครับ จุดคัดกรองโควิดเพิ่นก็ยัง มีจุดคัดกรองอยู่นะครับมีตรวจอุณหภูมิ คนที่มาต้องก็ใส่ผ้าแมปปิดปากนะครับเนาะ เพิ่นยังเข้มงวดอยู่นะครับเนาะ เอาครับ อันนั้นโทษที่พาพี่น้องย่างครับเบิ่งทางในครับ
39ก็มาหอนๆเนาะค่ะเนาะ
มาฮ้อนฮ้อน
จ้า 37.0
กินข้าวอิ่มๆก็มาฮ้อนฮ้อน
3เท่าไหร่ครับ
36.7นะคะ
อ๋อผม 36.7 ปกติครับ นี่ครับมาหอดก็มาล้างไม้ล้างมือนะครับเนาะล้างไม้ล้างมือ ทำความสะอาด วัดอุณหภูมินะครับเนาะ บัดนี้นั่นทอดผ้ายางเบิ้งนะครับบัดข้างในเป็นยังไงแต่ก็มาเส้นซื้อนะครับเส้นซื้อเขาซื้อออกนะครับเนาะ มาเส้นซื้อซะกันนะครับเนาะ
ได้ วัดแล้วได้น้องวัดไม่ก็ได้สิ
มาให้เส้นซื้อนะครับ นี่ปะ
36.9
ครับลงแล้วครับ
36.9
เส้นซื้อครับบัดนี้
ลงค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จมันได้ค่ะเสร็จมันแห้งค่ะ ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ
ลงทะเบียนให้ด้วยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์มาซื้อหรือมาขายแล้วก็อุณหภูมิค่ะชื่อนามสกุลค่ะตรงนี้ซื้อก็นามสกุลค่ะ
วัดอุณหภูมิไหนเท่าไหร่จ้า
36.7
ค่ะมาทางนี้ด้วยค่ะ
ปั๊มโอ้ปั๊มตาปั๊มครับนี่ปั๊มตาเรียบร้อยแล้ว ทานครับนี่ เอาครับยางผ้ายางกับเบิ้งในสนามนะครับเนาะ โอ้ ว้า หลายเลยครับบัน ครับกำลังก็ลงก็มี ทางนี้ก็คอกฟงคอกฟางนะครับเนาะนี่ คอกฟางคอกยัง เต็มแล้วครับ อุณหภูมิ ตอนนี้แดดเปรี้ยงนะครับ แดดเปรี้ยงเลยครับช่วงใกล้สีเพศแล้วครับนี่10 โมงกว่าๆนะครับใกล้สีเพศแล้วนะครับนี่ พระเพิ่นไก่สันเพศแล้วครับนี่เบิ้ง ง้อเขามาหรือว่าคึกคืนครับ คึกคักคึกคืนแล้วครับนัดนี่มาหลาย <laughs> พ่อแล้ว งัวเธองามเจ้านี่ประจำครับเจ้านี่ นี่ครับมาเบิ้งงัวเธออู้มีแต่งามเจ้านี่บาทเนี่ย มีแตลอๆเลยจักแม่นหมดเลยบ่สี่ตัวเนี่ย6 ตัว เอาอะไรทีละตัวตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นตัวก็แม่น สองตัวก็แม่น
ตัวนั้นบ่แม่น
ตัวนั้นบ่แม่นสองตัวก็แม่น
แม่น
ตัวนั้นก็แม่น
แม่นครับ
โอ้มีตลอๆครับ พี่น้องท่านใดอยากได้งัวรอๆครับนี่
ได้ละ35,000
ไล่ละ35,000
ก็ได้
โอ้ครับ35,000นี่สวย ถือว่าเด็ดครับ
ตัวนั้นนุ่มอนาคตครับ
ตัวนี้ แต่ว่าหำดีสุดตัวเนาะ
ครับ
หำดีสุดตัวครับหำดีสุดตัว
นครราชสีมาทะเบียนรถ5667นะคะ ที่เป็นรถ56
สูงอยู่130
มันอยู่ที่ประตูหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ
35,000แล้วเนาะ ความสูง135,000เหมือนสุดตัวครับ อายุประมาณ2 ปีไปเขา2 ปีไป
ประมาณนี้
เขา2 ปีเนาะเพราะว่ามันเริ่มเขาออกนี่ครับเนี่ย ราคาอยู่35,000ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็35,000ครับนี่ ต่อรองได้ดีครับ35,000เบิ่งดากครับเบิ่งดากแต่ละตัวนะครับเนาะ นี่ดากขา เอาขาเป็นขาดากเป็นดากอยู่ครับหำงาม อายุสูสีกันเบิดครับนี่35,000ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น สองตัวนี่แม่นครับดิสองตัวเบิ่งดากก็สองตัวนี้เอา ดากงามสองตัวนี้แต่ว่าสีมันจะออกขาวๆ หัวส้นกัน ตัวได้ล่ะ โอ้ ห่อยมาโอ้ได้งัวไง มันไล่ส้นกันบ่ ไม่พาหมูเลยบัด <laughs> งัวถึงไงพาหมูเลย เอานี่ครับ เบิ่งซุ่มนี่นะครับเบิ่งซุ่ม35ก็นะครับเนาะ งัวหลายครับต้องระวังแน่จักหน่อยเนาะเทิงไหลต่ำกันเทิง สาดกันธรรมปีเลยครับ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ได้พอพันยังแค่ มันตื่นคนเดียวกันนะ ห้องไทยนั่นราคาเนี่ย
50
50ปะโถสูง140กว่าตัวนี้
เรื่องจริงอยู่เลย
50ทับได้ไปทับได้เนาะโอ้หำพอสมควรอยู่มันขึ้นหรอวะให้มันตื่น
มอมันซ้นกันคนละตัว
โอ้ส้นกับตัวนั้น
แมน
โอ้ส้นกับตัวนั้นมานำกันบ่
มอคนละหมอง
สมพ่อมันส้นกันเหรอแม่ เอานี่ครับหามือนั่นบ่
แมน
หามือครับนี่บักไงพ่อพันธุ์ได้หลังเปเลียดสีแดงคำๆอยากได้ทักมาเบอร์
098
098
474
474
3251
3251งวดถึกไงครับนี่ ว่าให้มันส้นกันคนตื่น
คนกันบ่
ส้นกันมันก็ตื่นเนาะคนก็ตื่นเนาะครับผมก็ตื่นกันเลยเรียนออก โอ้หาหมื่นครับอยากได้พ่อพันธุ์ หรือไปสายใดก็ได้ครับนี่ ไปสายเนื้อก็ยังได้เนาะ
แมน
หาหมื่นตัวหนาใหญ่หนารอครับนี่นี่ครับ โอ้ มันอยากส้นเอามาเบิ้งซุ่มถึก 35,000ต่อครับนี่ มาเบิ้ง35,000ต่อครับนี่35,000นี่ครับมีแต่งามๆรอๆครับนี่ ราคาห้องได้ต่อได้ครับนี่35,000นี่ครับ สำหรับท่านที่มองหางัวไปขุนไปเลี้ยงไปหากำไรต่อนะครับนี่ บนหนาสิพลาดนะครับนี่35,000สวยสุดโตครับพ่อเบิ้งสุดโตครับ ครับ ตัวหนึ่งคุณนั้นปะ ราคาสำคัญเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวนั้นดีครับตัวนั้นที่ผูกตัวแม่ตัวเถิก ตัวเถิกคือกันเอาพาไปเบิ้งตัวพูนครับอีกตัวหนึ่งเนาะเราเบิ้งเราก็สิถามราคาสู่ฟังนะครับเนาะ นี่บ้ามัน นี่โคแม่ลูกคนซื้อขายกันแล้วครับเนี่ย นี่ครับ35ตัวนึงครับนี่
ป้ายเขาเขียนชัดเจนแล้วนะครับ
นี่ตัวนี้ก็35,000เจ้าเดียวกันครับ เจ้าเดียวกันครับ35,000
ขยับออกนะครับ ถ้าท่านแล้วนะครับขยับออกครับ ช่วงบ่ายก็จะถึงจะขึ้นได้นะครับช่วงเช้านี่นะครับ จะไม่ให้แช่ท่า
เอามาจากตัว
แช่ท่า
มาหาครับยังสาม
โอ้ใช้อยู่ใช้ทางไหน
นี่
เอานี่เนาะ ครับ เมื่อนี้สิถามทุกราคาสู่ฟังครับ ราคา หน่อยๆแต่ราคากลางๆราคาแพงๆสิถามสู่ฟังสู่ราคาสู่สีนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่า ภาพสีปล่อยยาวๆเลยครับเพราะว่าใส่โกโปรถ่ายนะครับ ใส่โทรศัพท์ถ่ายเป็นห่อนบ่สามารถสิถ่ายยาวได้นะครับ ก็เลยใส่โกโปรถ่ายลาก ภาพยาวๆเบิ่งเลยนะครับเนาะ เอาครับตามที่ภาพเบิ่งมานี่35นี่มักตัวใด หรืออยากเบ้ามดก็ได้ครับโทรมาเบอร์
063
063
0488
0488
396
396โทรมาหาในห้อยได้ครับ
ครับในห้อยอุ้ย
โทรมาหาในห้อยอุ้ยอยู่บ้านใด
บ้านหนองกุง
อยู่บ้านหนองกุงเลาะสนามไปเนาะ
ครับผม
อันนี้ครับนาเพิ่น อยากเห็นนาในห้อยเนาะ โทรมาหาเพิ่นนี่เลยครับ35,000ต่อได้เนาะ
คูปองนะครับที่มีสายมารับสัญญาได้ที่ประตูหนึ่งทางเข้านะครับ
เฮ้ยพ่อใหญ่บังหันมันส้นกันครับ
เขาเอาถุงไปตำมัน
บดีจักบาทบดีพ่อใหญ่ขายอ่ะ ฮะ60,000ซื้อๆนี่บ่
แม่น
60,000ครับบังหันถามมึงมาส้นกันกับตัวนี้แล้วบังหันตัว50,000นะครับ
เมียนี่
แจ้งพนักงาน
เอาผ้าเบิ่งจะงวดเทิงละหมื่นนี่ครับก้อนนะ
ให้นำบัตรคูปองมาด้วยนะครับ
ขาดไปใส่ลูกแม่ลูก
น้ำหายังแม่พ่อไปเนี่ย
หาแม่ลูก
โอ้มันขาดดิ ไปทางไหนน้อไปเนาะ <laughs> มันหลายอยู่นี่ไหนพอบ่เสียดอก ครับคุ้ยงัวมาหลายครับ60,000ครับตัวนี้60,000เป็นคุ้ยเป็นงัวเถอะครับ ปากกระลงว่าตัวคุ้ยนะครับเนาะ ขอโทษขออภัย ปวดนะครับมึงโอ้รูปรอครับ เพิ่นนี่ทับได้ครับนี่เป็นพอพันได้เลยนี่60,000นี่ งัวมาตะมันนี่พอ ฮะ
กินน้ำ
ดวงกินน้ำพยักบ่ มาตะพยักครับอยากได้ เถิกยังไงตัวนี้ราคา60,000โทรมาหาอีพอหลดนะพอเนาะอีพอมีเบอร์โทรบ่
โทรศัพท์อยู่น้ำหลาน
อยู่น้ำหลาน
หลานเอางัวอยู่
โอ้โทรศัพท์มีอยู่ครับแต่ว่าอยู่น้ำหลานเนาะเบอร์อยู่น้ำหลานนะครับหลานเบอร์งัวอยู่นะครับเนาะ
เห็นงัวแม่เขาอยู่ดีผมขึ้น
เอา นางเบิงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ที่หนึ่งนะครับประตู ขณะนี้
ก็สำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ตอนนี้เนี่ยก็เสียตัดเป็นตอนเป็นตอนเลยนะครับเพราะ ตัดเป็นตอนเป็นตอนลงเบิ่งบรรยากาศไปน้ำนะครับเนาะ
ส่วนการซื้อขายนั้นนะครับ
เบิ่งบรรยากาศ งัวไปน้ำ ถามราคาสู่ฟังไปน้ำนะครับเนาะ หันพ่อเจ้าของเพิ่นอยู่กับกสิถามราคา นี่ก็บักเทิกไงครับนี่
การฉีดวัคซีนนะครับ
ดำปื้อไงนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่ ในห้อยในห่างอยากมาหาเบิ่งงัวเถิกเนาะครับ
นะครับที่จะเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัด
เอาไปเฮ็ดเนื้อหรือเอาไป ขุนไปหากำไรต่อ
หมอเขาจะจัดการเรื่องใบย้าย
ก็มาเลือกมาเลยครับแม่ลูกก็เขามาหลายเคลื่อนครับนี่
เองโดยที่ไม่ต้องใช้ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ
อันนี้ก็เถิก มักใหญ่ครับนี่ บ่รู้แต่
แต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับ
7-8 หมื่นครับตัวนี้ ยาวใหญ่ครับ
ที่จะนำสัตว์ออกนอกตลาด
พอพันก็ยังได้อยู่นี่ แต่เจ้าของเพิ่นบ่ใครเห็นครับอาจสิเขาฮบนะครับ
จำเป็นท่านต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ สัญญาซื้อขาย
รู้สึกว่าสิฮ้อนจัดแล้วครับฮ้อนจัด แต่ช่วงนี้
ที่ฝ่ายอำนวยการนะครับกองบริการ
คู่นี้ห้องเท่าไหร่เนาะครับนี่
บริษัท
เจ้าของเล่าโบอยู่เนาะ
ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่
เจ้าของเล่าไปหาเบิ่งงัวเหือนนะครับแม่ขาวนี่เด้ครับนี่
เพื่อให้ท่านได้ออกใบรับรองการฉีดวัคซีนให้
แม่ขาวเพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะครับนี่
ใบซื้อขาย
บ่ฮู้จักเจ้าของครับ
แม่ขาวแม่ลูกก็บ่มีเจ้าของครับ
นอกตลาดนะครับที่จะนำ
ของห่อนแดดไปทางนี้
เจ้าของฮ้อนแดดมาถามบักเถิกมันเนาะ มาถามเบิ่งราคา ตัวแม่บ่ห้อยเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่า26
26โอ้นี่ครับราคาบ่มีแล้ว พี่น้องหางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ เงินบ่หลายคือเพิ่น
ผู้
หาตัวงามๆบ่ได้นะครับเนี่ย เงินบ่หลายตัวใหญ่บ่ได้น้ำเพิ่นก็มาเบิ่งนี่ครับนี่
ให้กับ
26นี่ครับเนี่ยเอา
สีดาฟาร์มนะครับ
กำลังพอเลี้ยงพอดีครับนี่
ได้นำสัตว์เข้า
เป็นงัวแม่สาวน้อย กำลังสิเข้า2 ปีนี่มั้งเนาะ
ฟาร์ม
เขากำลังสิเริ่มออกไหมตัวนี้แม่นบ่
ได้ยินเสียงนี้แล้ว
บ่ครับ
แม่นตัวเดียวเนาะ
ขอให้
มื้อนี้เอามาตัวเดียวติ
ครับก็มีนี่ผู้น้อย
ใช่
นำวัวเข้าคอก
ผู้น้อยนี่
โอ้ตัวผู้น้อย
ครับ
เท่าไหร่ล่ะตัวผู้น้อยเนี่ย
เมื่อ13,000ครับ
13,000
นี่เป็นว่า26ครับนี่
<laughs> ราคามี13,000มี26ครับเจ้านี่ครับ
130,000ครับ
130,000แสนสหัสแล้ว <laughs> ครับนี่13,000ครับนี่13,000อันนี้2กว่าครับว่าเป็นตาเลี้ยงดีครับหูกินดีแม่นี่สำหรับไทยบ้านเฮานะครับมักส่งนี่แหละครับไปส่งเลี้ยงบ้านเฮา เลี้ยงง่ายใส่คล่องนะครับเนาะปล่อยกินยา เอาครับอยากได้โทรมาหาในห้อยได้หน่อยเนาะ
ห้อยเกียรติครับ
สำหรับลูกค้าเราที่จอดรถอยู่
โทรมาหาห้อยเกียรติเบอร์โทรมีบ่
ทั่วไปนะครับ
เบอร์โทรมีโทรหาห้อยกวงนะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะให้ความร่วมมือ
โทรหาโอ้โทรหาจันห้อยกวงเลยติโอ้ยสิได้เบอร์นี้เลยโทรมาหาอันนั้นโทรอะไรครับนี่
ซึ่งถ้าไปนี้ทุกคนต้องใช้ร่วมกัน ภารกิจแล้ว
ตัวนี้เนาะ
ก็ขอให้ท่านขยับรถออกจากท่าครับ
เดี๋ยวสิบอกราคาแล้วสิบอกไอ้
ขยับรถออกครับ
ห้องอยู่2เท่าไหร่ก่อน
26ครับ
ทางตลาดนัดเราก็เกรงใจนะครับไม่อยากจะประกาศรายชื่อหรือประกาศ
26ครับ แต่ว่าบ่เกินมื้อนี้หรอก ส่งนี่ต้องงามตัวนี้งาม อันนี้เพิ่นห้องเท่าไหร่น้อยเนาะ
เนื่องจาก
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้เนาะ
ลูกค้าเราหลายๆท่านก็บ่นนะครับว่า
ของเอาภาพเบิ่งตัวใหม่ครับบัดนี้ คุยงัวหลายนะครับงัวหลาย
รำคาญนะครับเสียงดังรำคาญฉะนั้นแล้วก็ขอให้เรารู้จักหน้าที่เรานะครับหลังจากที่ท่านเข้าไป
งัวหลาย
ลงแล้วนะครับขอให้ท่านขยับออกนะครับ ส่วนเจ้าของรถนะครับบร6553 101นะครับกรุณามาที่รถนะครับ นิสสันบร6553จังหวัด101นะครับ กรุณามาที่รถด้วยนะครับท่านี้เป็นท่าจอดรถดีๆนะครับ ขอให้ท่านมาที่รถด้วยครับ
เขาสิมาซื้อให้
เบิ่งแล้วครับผมเช็ดผมได้ซื้อมาพุ่นละ นี่ก็คือมุม ภายในสนามนะครับเนาะ ให้เบิ่งมุมภายในสนามนั่นนะครับว่า บรรยากาศรอบผางเป็นยังไงนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อุณหภูมิรู้สึกว่าสิ มาชนๆอยู่40หมดแล้วครับเนี่ย อุณหภูมิแดดนะครับแต่ว่าอุณหภูมิงัวนี่ร้อนแห้งส่ำใดนะครับเนาะอุณหภูมิของงัวนะครับ มื้อนี้ราคาแรงเท่าไหร่กับเบิ่งเอานะครับตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่นะครับนี่
โอ้ยเจ้าของก็ใส่บ่ครับ
เจ้าของเพิ่นบ่เห็นอีกนะครับ มะขาวนี่ คือสิแม่นมีแต่คนซื้อหลายครับมื้อนี้มาคนซื้อมาหลายครับ คนซื้อมาหลาย เอาตัวใดเห็นเจ้าของเพิ่นจูงเขาสิถามเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นจูงนำเขาสิถามเพิ่นบ่จูงบ่ถามบ่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ครับผม มาหาเบิ่งภาพพี่น้องมาเบิ่งงัวครับเท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่น้อยเนาะ
ตัวนี้30,500
30,500ตัวนั้นเลยครับ
ตัวนี้27,000ครับ
27,000ครับ 27,000คุ้ยงัวเถิก อันนี้ 30,500นี่ครับ
1,500
30,500บักแดงจึงครึ่งหมดแล้วครับเนี่ย แดงใจวายครับ กำลังออก งัวกะสิเขาอยู่2 ปีทั้ง2ตัวเนาะ อันนี้20,000กว่าครับนี่20,000กว่า เถิกเท้าเถิกรุ่น กำลังเป็นวัยรุ่นครับนี่เท้า20,000กว่าอันนี้สีมันงามลำตัวมันดี แข้งขามันเขาทามันก็เลยห้อง30,000อันนี้น้อยลงมาสีกับบ่ได้บ่ดีบันไดแต่ว่าก็
27,000
27,000ก็ตามราคาเนาะตามราคาตามสีครับ แพงบ่แพงพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับเนาะ แดดก็ฮ้อนแต่ว่าราคางวดจักสิฮ้อนส่ำใด <laughs> ก็บ่ถูกครับอันอยากได้2ตัวนี้โทรมาหาเบอร์ใด
081ครับ
081
05ครับ
05
44
44
070ครับ
070มาครับพอสิจำได้อยู่นะครับเนาะเบอร์งัวเฮาอยู่บ้านใดเนาะครับนี่
อยู่บ้านโนนสวรรค์นาสินวลครับ
หน้าสินวลพยัคฆ์เนาะ
พยัคฆ์
อยู่พยัคฆ์ครับผู้มีใสครับงัว2ตัวนี่ครับอยากได้ก็ทักมาเพิ่นมื้อเด้อครับนะมันหมานเด้อครับในห้อยครับ
ครับ
ครับอันนี้ครับนี่ ผุนทางผุนงัวเป็นหยังบุ ย่างเลาะ ใบเลื่อยนะครับเนาะ ขันมันยาวผมก็สิตัดเฮ็ดเป็น 2-3 ชิปพุ่นแล้วครับ เพราะว่าผมสิถ่ายยาวๆไปเลยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์นี่มันบ่สามารถสิถ่ายดนได้นะครับ มันฮ้อนมันก็ตัดแต่ว่ากล้องผมสิใส่ GoPro ถ่ายนี่ถ่ายได้หมดมือแล้วครับนี่ ผมสิตัดคลิปลงไปคลิปละ เฮ็ดคลิปละ20กว่านาทีนะครับเนาะ เพื่อการเบิ่งมันสิ บ่ยืดเยื้อบ่ดนราคาผู้ใดมักตัวใดส่งใดจังซี่นะครับเนาะ โอ้แม่นี่ของไทยน้อยไปพอ
แม่นี่ว่า8,500ไหมฮะ
18บ่28
8,500มันลูกแล้ว
28 28,500แม่นบ่ ลู
ลูกในท้องลูกตัวถึกขายแล้วขาย20,000ว่างี้
กหันขายไปแล้ว 20,000บัดนี้ในท้องได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
เนียน 6 เดือน
6 เดือนครับนี่ไม้มันผู้ใดกำลังมองหางวดสิไปเรื่องนะครับนี่
มันแท้
บ่ต้อง บาสิไปทับเอาอีกเนาะ
ป้าว่ามี
รับประกันเลย
รับประกัน
รับประกันมันพอมันท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ลูกเถิงมันขายไปแล้ว
ลูกถึกขายไปแล้ว
ลูกเด็กในท้องมันเนาะพอ
บ่หู
<laughs> บอกโมเลยเนาะอาจจะเป็น3เอาเบิ่งจากเขาเนาะ เบิ่งจากเขาอาจจะเป็น3แต่ว่าอ่างมันดีเนาะตัวนี้เนาะ
เมื่อสามลูกในท้อง
อ่างมันดีครับ ลูก3ท้องราคาเท่าไหร่ก่อน
285
28,000โทรมาต่อเอาอยากได้เนาะเบอร์ใดพอ
089
089
66
66
80 80
80
356
356เอาครับโทรมาเบอร์นี้ครับนี่ หางัวไปเลี้ยงครับ
ว่าเลี้ยงแท้รับ
นี่คืองัวเลี้ยงแท้เลยบ้านเฮาเลี้ยงเนี่ย
สีมานะครับ
ครับราคาก็พ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่ครับนี่
ลูกค้าไว้ในราคา
มาลูกมาลูกมาลูกครับนี่รับประกันมันครับ
มัดจำแล้ว
ซื้อไปบ่ต้องเสี่ยงว่ามันว่ามันครับเนาะ
ขณะนี้ลูกค้าไปหาท่านไม่เจอครับ
ตัวใหญ่ อยู่ห้องไม่ดิ
กรุณาให้
อ๋อเดี๋ยวยางไปเดี๋ยวยางไป มือนั่นลืมเบอร์โทร มืออยู่สนามบนลืมเบอร์โทร บ่ได้บอกเบอร์โทรเขา
เอาคนเห็นอยู่
บ่ได้บอกเบอร์โทรเขาไว้
กรุณาให้ท่าน แจ้งพนักงานตลาด
คู่นี้ก็เป็นงวดเถิกนะครับเนี่ย
ที่ไหนหรือ
ทายเบิ้งสู้งวดแหละครับงวดเถิกกับทายงวดแม่ลูกกับทายงวดขาวกับทายงวดแดงกับทายเบิ้งครับเนาะ
ประตูที่หนึ่ง
ต่ำตัวใดก็ทายตัวนั้นนะครับก่อน
ขอความกรุณา
เท่าไหร่พอดีคุณนี่พอ
มาด้วย
เท่าไหร่คุณเนี่ย
นะครับ
ตัวละ9,000จะได้
ตัวละ29ตัวละ29ครับบ่ถึง3นี่
ครับ
นี่ครับตัวละ29นะครับแยกไม่ให้ฟังเลยครับนี่ ตัวละ29โอ้ดากตัวนี้เป็นดากหมูครับนี่ ดากมันดากหมูครับ สูงก็400นี่400ใกล้103นะครับสูงชน103
ด่วนเดี๋ยวสิขายไหมเนี่ยขายต่อเนี่ย
นี่ครับ29ครับ โคศกเพิ่นสนามเพิ่นกับประกาศ ชื่อขายกันเยอะนะครับนะ29,000ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ครับตัวละ29,000คู่หนึ่งกับ58,000ครับอยากได้ โทรมาหาเพิ่นมึงได้ครับนี่อยากได้ส่งนี่ครับกล้วยเถิกงัวเถิก เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อได้ครับไปบากำไรก็คือสิมี
ฮะ มาเดี๋ยวคนไหนที่หายได้รับเลย
เอา1,500
นี่ต่อรองกันอยู่
1,500
ปัญหาลุกขึ้น ทดมา2,000ได้เลยเอาที่ไร่ไหม
คู่นี้คาดว่าก็คือสิเด็กกันอยู่มั้งนี่เนาะ
ไหน
เพิ่นทอดได้กันไปพอกันนะ
บ่
บ่ได้ติ
เพิ่นให้ 1500
โอ้ตัวนั้นบ่
แม่น
โอ้แม่ลูกนี่บ่
ตัวละ9,000
นี่บ่
ฮะ
แม่ลูกนี่บ่
ว่าเพิ่นเอาแตะลูกมัน
โอ้ตัวลูกโอ้เอาตัวลูก
ไป
ครับอยากได้ยีบเก้าก็โทรมาหาพ่อลุงอยู่เนาะเบอร์ไหนพ่อลุง
080
080
73 ตัว
777
2749
2749 0807772749
พ่อใหญ่มีพ่อใหญ่หอยมี
หอยมีอยู่บ้านไหนเนาะครับ
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยครับนี่โทรมาครับ
1,700ขาดทุน 300
ไอ้แม่นี่เพิ่นต่อรองกันอยู่นะครับเนาะแม่นี่เพิ่นต่อรองกันอยู่
เดี๋ยวเบิ่งกันหาเขากลับครับ
เพิ่นข้าวๆนี่เพิ่นต่อรองกันอยู่ วันนี้รู้สึกว่าสิฮ้อนจัดแล้วครับ ผู้ทายนะครับก็สิฮ้อนจัดก็สิย่างเลาะไปหาของห่มแล้วครับบัดนี้
ผมบ่เต็มเสียดอก
ครับสิย่างเลาะไปหาของห่มเนาะครับเนาะ ก็สิทายอีกรอบสองครับตัดเป็นช่วงเป็นช่วงเอาเนาะครับเนาะ บักเถิกพอพันตัวนี้ พอพันห้องไว้พันห้องไว้เท่าใดหน่อยเนาะ นี่ครับเถิกพอพัน โอ้พี่เจ้าของเพิ่นน่ะพ่อเจ้าของเพิ่นแล้ว พอพันพอพัน
20,000 30,000
อันพอพันตัวนี้เท่าไหร่ครับพอพันตัวเนี้ย
อันนี้มันเป็นพ่อพันธุ์
โอ้ตัวคุณค่อยแม่นติ
แม่นครับ
ตัวนี้ของใครของ เอามาเบิ่งพอพันอีกตัวครับ โอ้ตัวนี้ดำ เมี่ยมเลยว่ะ
3 4 5
เอาบันนี้สิย่างไปเบิ่ง
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงในห้างโคราช
งัวพอพันเนาะครับเพราะเพิ่นว่าสิขาย อยู่มองนี่มีแต่ตัวใหญ่ครับนี่มองนี่
ทะเบียนโคราช
โอ้ใหญ่ปานสร้างครับ คนเบิ่งหลายครับมองนี่ โอ้ทางนี้บ่
จำแล้วคอยจำแล้ว
มีคนหลายป้าตัวนี้ โอ้นี่พอพันแท้เลยครับเนี่ย
กำลังนุ่มนะครับทำได้3 แม่
อายุจะเดือนแล้วนี่
อายุ2 ปีน้อยๆแหละครับ
2 ปีน้อยๆก็เริ่มทับเป็นแล้วตัวนี้เนาะ
แม่นครับทับได้แล้วทับได้3 แม่แล้ว
ทับไปแล้ว3แม่ โอ้นี่ครับนี่ ทับแล้ว3แม่ ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
อยู่ 65,000 ครับ
อยู่ 65,000 สูง104กว่า
140ขึ้นครับ45 145
45บวกกว่าเลยได้ผมเนาะ สูง104ประเภทแข้งขาหน้าหลังนี่ครับรูปรอครับรูปรอ รูปรอขาใหญ่
ครับ
ขาใหญ่หำกัน
หำดีครับหำดีหำใหญ่ดีครับน้ำเชี่ยแข็งแรงดี
หางก็สวยพอสมควรเนาะ ด่าก็ได้เอาได้อยู่ครับได้อยู่นี่พอพันได้อยู่นี่ ตัวเดียวบ่
ดีดีครับตัวเดียวครับตัวเดียวตัวนี้มันเป็นปลา
<laughs> ตัวนั้นบ่เป็นพ่อพันธุ์
ตัวนี้มันดังมัน
อ๋อมันลายผู้มักด่างก็มีได้เหรอ
นี่อันนี้ของพ่อพันธุ์กันครับราคาเดียวกันละ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
ราคาเดียวกันครับของขายกัน
65ครับ นี่ครับ65,000ตัวนี้คือพ่อพันธุ์เลยครับเนี่ยซื้อไปขึ้นรถแล่นหาทับเลย ตัวนี้มันเถอะซื้อไป แต่ <coughs> ว่าตัวนั้นเป็นวันมีด่างจากน้อย ราคา65,000คือกันเพิ่นเอามา2ตัว โอ้หลังเปเลียดเลย
ครับ
หลังหนาเปเลียดครับ2ตัวครับตัวละ65,000ครับนี่ มื้อนี้ผ้าเบิ่งใหญ่ๆบิ๊กๆก่อนครับเนาะ
แดงแป๊บ
สวยๆประเภทแดงนี่ประเภทแดงบ่ต้องห่วงบ่มีหม่องฟิวเรื่องแดง นี่แหละครับเพิ่นว่าแดงเสียตาเห็นกับตาแล้วเนี่ย ขาใหญ่หำใหญ่ขาใหญ่หนังหนา ครับอยากได้65,000 2ตัวนี่ทักมาเบอร์ใดครับ
063ครับ
063
0024
60024
0024
เอาไหม063
0024
0024
769
769มาจาก
นาคาครับ
นาคา ครับทักมาด้วยครับเด้อเบอร์นี้ละ60,000โอ้งัวใหญ่เพิ่น ซื้อขึ้นไปใส่รถเลียนหาทับได้เด้เนี่ยเนาะ เอาไปคุ้มคอคุ้มฝูง
ท่อนกับยุหันลา
ถือว่างาม
เส้นเก่งครับเส้นเก่งแน่น
เพิ่นว่าทับมาเราสี่ตัวทับเก่งเพิ่นได้เนี่ย60,000กว่า โอ้วางนี่มีแต่ หน้าหนาใหญ่ๆเว้ย วางนี่มีแต่บัก สายใหญ่ๆครับเจ้านี่หมุนไปทางไหนก็พอแต่ตัวใหญ่
รถจอดอยู่ท่าเวทีทางออก
ครับบัดนี้ก็สิย่างของผมจะข้าวกันเด้อครับสิปิด ตอนนี้ไปนี่ก่อนเนี่ย เพราะฮ้อนแล้วก็สิย่างของผมก่อนนะครับแล้วค่อยสิย่างมาเบิ่งอีก นี่ครับมีแต่แม่บักใหญ่ๆเด้อครับอยู่นี่ แม่ใหญ่ๆขาวก็มีครับแดงก็มี งามๆหลายครับนี่ แต่ว่าเจ้าของเฮียออกแล้ว
ผู้ที่ขายวัวนะครับ ราคา 35,000นะครับเบียร์สีขาว
ครับพอกันตอนต่อไปนะครับเนาะตอนนี้ปิดคลิปอยู่นี่เท่านั้นนะครับเนาะ สีเขาโฮมกันครับเขาโฮมกัน พอกันตอนต่อไปครับตอนนี้สวัสดีครับ